เอ้ยได้เลิกต้องเสียทรัพย์อีกรอบแล้วนะเนี่ย newtype จิตสัมผัสอีกรอบเป็นยังไง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs line gundam wars นะครับ มาขออีกสัก100แล้วกันนะฮะอยากสะสมชิ้นส่วนของมันเหลือเกินนะไอ้เจ้า crossbone เนี่ยนะครับอย่างน้อยจะได้ทำให้มันขึ้นมาเป็น5ดาวหรือ6ดาวได้นะครับผม โอเคจัดไปนะอีก100เพชรนะฮะสะสมแล้วก็กดไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอตู้มันหมดแล้วโอกาสมันจะน้อยลงนะฮะ ไป newtype จิตสัมผัสนะครับเอ้ยมันมีเลขถ้ามันมีเลขแปลว่าเนี่ยทางขวาเนี่ยนะฮะแปลว่ามันจะมีตัวแดงโผล่มานะฮะมีเพื่อนๆบอกมาเช่นนั้นนะครับ จัดไปนี่เทเลพาธีมาอย่างนี้แดงชัวร์นะครับ แดงแน่ๆอย่างนี้แดงแน่ๆนะฮะ ออกมาดำทองฟ้าทองดำ ทอง ดำ แดงมาทีเฮ้ยแดงมาตอนจบตัวอะไรเนี่ยปีกแปลกๆนะฮะ มาไฮแซกนะครับ อาจาจ้านะครับสะสมชิ้นมากรุ๊ป custom นะครับ ซูโม่ก็มานะฮะซูโม่ทองมาเลยทีเดียวอันนี้ก็เอาเศษชิ้นส่วนไปนะครับจิมกราวไทนะครับ flag ของกราแฮมเอเคอร์นะครับใครชอบภาคดับเบิลโอตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เจ๋งมากทีเดียวอักไกนะครับอักไกนะฮะอักไกเวอร์ชันแรกที่ยังไม่เป็นหมีนะฮะอักไกอีกแล้วนะครับ Providence อันนี้ผมชอบนะเดี๋ยวผมเอามาอัพเป็นอัพดาวเพิ่มนะฮะเอา นั่นไงนะฮะพลทหารก็มานะฮะกันดั้มโรสนะฮะ กษัตริยาเฉยเลยโอ้ยโอเคกษัตริยาก็ได้ผมขาดตัวแนวหลังพอดีนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ